คติธรรม ทรีดี นายเกลิกกับนายเชิดนั้นเป็นเพื่อนสนิทกัน ทั้งสองมีนิสัยเป็นนักเลงประจำหมู่บ้าน ทั้งสองคนนั้นพ่อแม่มีเงิน ตัวนายเกลิกนั้นมีพ่อเป็นกำนัน มีพี่น้องเป็นผู้ชายสามคน โดยนายเกลิกเป็นคนสุดท้อง หน้าตาดีพ่อแม่ก็รักมาก สมัยนั้นได้เรียนถึงป เจ็ด เสร็จแล้วนายเกลิกก็ไม่เรียน ผิดกับพี่ชายซึ่งได้เป็นครูกันทั้งคู่มีลูกมีเมียเป็นครูเหมือนกันก็แยกเรือนไปอยู่ต่างหาก นายเกลิกปีนี้อายุยี่สิบปีแล้ว ผ่านการเกณฑ์ทหารมาแล้วแต่ไม่ยอมบวช พ่อแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ก็ต้องปวดหัวกับนายเกลิกมาก เพราะว่าชอบไปมีเรื่องชกต่อยกับชาวบ้านอยู่เป็นประจำ เคยโดนชาวบ้านลอบยิง แต่ว่ากระสุนไม่ระคายผิวนายเกลิกแม้แต่น้อยอาจจะเป็นบารมีของพระสมเด็จที่นายเกลิกห้อยคอก็คงจะใช่ พระสมเด็จองค์นี้เป็นของปู่ที่มอบให้พ่อของนายเกลิก แต่พ่อของนายเกลิกเห็นนายเกลิกมีนิสัยไม่ยอมใคร พ่อก็เป็นห่วงก็เลยเอาพระนี้มาคล้องคอให้ ซึ่งพอเมื่อข่าวนายเกลิกยิงไม่เข้าแพร่ออกไปก็ทำให้ชาวบ้านยิ่งเกรงขาม นายเกลิกนั้นถึงจะมีนิสัยนักเลง แต่กับผู้หญิงเด็กแล้วก็คนแก่นายเกลิกไม่เคยรังแกนายเชิดเพื่อนเขาก็เหมือนกัน และทั้งสองคนก็ไม่เคยผิดลูกผิดเมียใคร นายเกลิกนั้นรักชอบสาวแถววัดดอนยายหอมชื่อพกา หน้าตาดีมีพ่อเป็นคนจีนเธอก็เลยมีผิวขาวผุดพอง แต่พกานั้นไม่เคยชอบนายเกลิกเลย มีแต่พ่อแม่ของพกาเท่านั้นที่ชอบนายเกลิก เพราะรู้ว่าที่บ้านนายเกลิกรวย ส่วนนายเชิดเพื่อนรักนั้นยังไม่อยากมีเมีย ยังอยากจะเป็นโสดนายเกลิกไปที่ไหนก็จะไปด้วยกัน แถววัดดอนยายหอมนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อเทา มีฐานะไม่ค่อยดีฐานะยากจน ซึ่งผกานั้นชอบในเทาแต่พ่อแม่ก็กีดกัน นายเกลิกก็พอรู้ แต่ว่านายเกลิกไม่อยากจะบังคับจิตใจผู้หญิง ก็คิดว่าจะจีบผกาอีกสักระยะ ถ้าผกาไม่รับรักจริงๆก็จะเลิกมาแล้วแถววัดดอนยายหอมอยู่ต่อมานายเทากับนายเกลิกนายเชิดมาเจอกันกลางทาง นายเทากำลังจะเดินไปจีบผกาเหมือนกัน นายเกลิกก็จะไปบ้านผกาเหมือนกันนายเชิดก็ตามมาด้วย เสร็จแล้วนายเทาก็จ้องนายเกลิก นายเทานั้นก็รูปหล่อไม่ใช่น้อย นายเกลิกก็ถามว่า มึงมองหาหาอะไรไอ้เทามึงมีอะไร ก็มองคนหล่อสิหล่อขนาดนี้พกามันยังชังน้ำหน้า มึงนี่น่าสมเพชจริงๆ อ้าวพูดแบบนี้ก็ได้เสียสิวะ นายเกลิกว่าอย่างนั้น นายเชิดก็เข้าประชิดตัวนายเทา มึงนี่พูดกวนตีนนะไอ้เทา ตัวมึงเองก็น่าสมเพชพ่อแม่ผู้หญิงเขาก็ไม่ชอบเขาชังน้ำหน้ามึงเหมือนกันนะ จะชังแค่ไหนกูก็ได้เชยชมพกาแล้วล่ะโว้ย นายเกลิกนั้นไม่เชื่อคำพูดของนายเทาก็ตบหัวเข้าให้อย่างจัง แต่ปรากฏว่านายเทายืนเฉยไม่มีอาการเซหรือว่าหัวขมำแหมมึงนี่มันอึดเหลือเกินนะ อึดเหมือนวัวเหมือนควาย ขนาดกูตบหัวมึงแรงขนาดนี้มึงยังยืนเฉยอยู่ เฮ้ยเจ็บมือเลยวะ มึงอะมันนิสัยไม่ดีพูดให้ผู้หญิงเขาเสียหายได้ยังไง พกาไม่เคยไปไหนมาไหนคนเดียวจะมามีอะไรกับมึงได้ยังไงวะไอ้เทา มึงอย่าไปเที่ยวพูดแบบนี้ที่อื่นนะ กูจะตามกระทืบมึงให้จมดินเลย งั้นเหรอกูพูดเรื่องจริงก็ไม่เชื่อ พกาไม่ออกมากูก็ปีนเข้าไปหาได้ ทำให้นายเกลิกโมโหต่อยเปรี้ยงเข้าปากนายเทานายเชิดก็ตบหัวซ้ำ ปรากฏว่านายเทายังยืนเฉยไม่มีอาการอะไรสองหนุ่มก็งง จากนั้นนายเทาก็จับนายเชิดยกขึ้นแล้วทุ่มลงไปกับพื้น เสร็จแล้วนายเทาก็กระโดดลงคลองข้างทางดำน้ำหายไป นายเกลิกก็รีบเข้าไปประคองนายเชิดลุกขึ้น เป็นไงบ้างฮะเพื่อน ไอ้เวรเอ้ยตัวนิดเดียวเอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหนวะ ตัวเล็กกว่ามึงอีกนะไอ้เกลิก ก็นั่นน่ะสิ แล้วทำไมข้าตบหัวมันแล้วก็ชกมันแล้วมันยังเฉยวะเนี่ย แล้วนี่มันลงน้ำไปไหนวะเนี่ย มันดำน้ำหายไปไหนวะ ไปโผล่ที่ไหนของมันนะฮะ ตายซะแล้วก็ไม่รู้ไอ้ปากหมา เฮ้ยมันพูดจริงหรือเปล่าวะที่ว่ามันมีอะไรกับพกาแล้ว ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้ามันมีอะไรกันจริงๆทำไมมันไม่หนีตามกันไปอ่ะ มันคงแค่พูดกันท่าข้าละมั้ง เอ้ยยังไหวหรือเปล่าเนี่ย รีบเดินเถอะนี่มันก็จะค่ำแล้ว แหมกูก็โง่ไฟฉายสามท่อนอยู่ในย่ามน่าจะเอามาตีหัวมันสักทีนึง เฮ้อหัวไม่แตกก็โนละวะ ช่างมันเถอะปล่อยมันไป เราขึ้นชื่อว่านักเลงไม่ใช่อันธพาล เมื่อทั้งสองมาถึงบ้านพกา พ่อแม่พกาก็บอกให้พกายกสำรับกับข้าวมื้อเย็นมาให้สองหนุ่มกินอย่างเช่นทุกครั้ง คือทุกวันพุธกับวันศุกร์นายเกลิกกับนายเชิดก็จะมา ทางพ่อแม่พกาก็จะให้พกาทำกับข้าวไว้รอ แต่พกาจะไม่มานั่งร่วมวงด้วย จะเลี่ยงไปนั่งอีกมุมหนึ่งคอยเก็บสำรับ นายเชิดก็บอกว่า วันนี้คงจะกินข้าวไม่ลงเพราะจุกที่ท้องปวดไปทั้งตัว อ้าวไปแบกหามอะไรมาล่ะ แหมขยันจริงๆนะพ่อคุณ ไอ้เทาสิมันจับฉันทุ่มลงพื้นจนเจ็บไปหมด พ่อของพกาก็สะดุ้งเล็กน้อย ว่าอะไรนะ ฮะเจอไอ้เทาเหรอเจอมันที่ไหนอ่ะ เจอมันที่หลังวัดข้างคลองเห็นมันกระโดดลงคลองดำน้ำหายไปแล้ว มันจะเป็นไปได้ยังไง มันหายจากหมู่บ้านไปหลายวันแล้วนะ มันหายไปมันก็กลับมาได้นี่พ่อ พกาก็รีบเข้ามาหาแล้วก็ถาม พวกพี่เจอพี่เทาจริงๆเหรอ พี่เทาปลอดภัยดีใช่ไหม นายเกลิกก็มองออกว่าพกาสนใจแล้วก็มีใจให้นายเทา แล้วก็มีอาการเป็นห่วงนายเทา นายเกลิกก็บอกไปว่าพี่เจอจริงๆก่อนที่พกาจะถามอะไรต่อพ่อก็ดุเอา จะถามถึงไอ้ถอยนั่นทำไม เอ็งเข้าไปข้างในไป แม่มึงไปนอนกับลูกด้วย พ่อนั้นดูเครียดขึ้นมาทันที นายเกลิกก็เลยพานไม่อยากจะกินข้าวเพราะเห็นอาการของพกาแล้วมันปวดใจ แล้วก็เกิดความสงสารอยู่ลึกๆทั้งคู่คุยกับพ่อของพกาไม่นานก็ลากลับพ่อก็บอกว่า เดี๋ยววันพุธนี้จะให้พกาทำกับข้าวรอนะ นายเกลิกก็เดินคุยกันมากับนายเชิด ข้าสงสัยจะเลิกมาแล้ววะ ดูท่าทางพกามันคงจะไม่ชอบข้านะ ขนาดเรามาอาทิตย์ละสองวัน ก็ดูเหมือนพกามันจะอึดอัดไม่อยากจะต้อนรับข้า ข้าว่าข้าควรจะไปมองสาวอื่นดีกว่า เสร็จแล้วก็มีเสียงดังว่าถูกต้องแล้วครับ เสียงนั้นมาพร้อมกับใบหน้าของนายเทาที่ยื่นมาแทบจะชนหน้านายเกลิก นายเกลิกพูดพร้อมกับเอามือตบหัวนายเทาอย่างแรง ตกใจหมดไอ้ชิบหายนี่ ผลที่ได้ก็คือเจ็บมือมาก นายเทาก็หัวเราะ นักเลงหาอะไรวะขวัญอ่อน มึงตบหัวกูเป็นครั้งที่สองแล้วนะเว้ย ถ้ากูไม่เกรงใจพระในคอมึงกูจะจับเหวี่ยงลงปลักควายซะเลย ไอ้เชิดกูไม่ได้ตั้งใจจะทำมึงเจ็บนะเว้ย เพียงแต่กูไม่ชอบคนที่มาทำร้ายกูก่อน ใครที่ทำร้ายกูเนี่ยให้พวกมันผ่านมาแถวนี้เนี่ยกูไม่เอาไว้แน่ นายเทาพูดจบเสียงหมาก็พากันส่งเสียงหอนเยือกเย็น นายเกลิกก็บอกว่า มึงจะหอนหาพระแสงอะไรวะวันนี้ทุกวันก็ไม่หอน อ้าวมันเห็นผีน่ะสิ มึงอย่าปากหมาไปหน่อยเลยไอ้เทาเดี๋ยวกูตีด้วยไฟฉายหัวแตกนะ กูพูดเรื่องจริง มึงว่าคนตายที่ยังห่วงแม่ห่วงเมียเนี่ย วิญญาณมันจะทุกข์ทรมานแค่ไหนวะไอ้เกลิก กูจะไปรู้เหรอกูไม่ใช่ผีนี่ แล้วนี่มึงตามพวกกูมาทำไม กูไม่ชอบขี้หน้ามึงนะไอ้เทา กูก็ไม่ชอบหน้ามึงเหมือนกันนะแต่กูอยากจะพามึงไปดูอะไรสักหน่อยเผื่อมึงจะช่วยเขาได้ ไปดูอะไรวะ มึงนี่ชักจะเอาใหญ่แล้วนะพวกกูไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงนะไอ้เทา เออน่ะ มึงเดินไปอีกนิดเดียวก็เจอแล้ว กูรู้มึงสองคนน่ะไม่ได้ใจร้ายใจดำอะไร ถึงมึงจะเป็นนักเลงไม่ยอมใคร แหมมึงนี่ช่างรู้ใจกูจริงนะไอ้เวร เฮ้ยไอ้เชิดตามมันไปหน่อย ถ้าหลอกกูนะกูจะตบให้หัวทิ่มเลย นายเทาก็เดินนำหน้าไป เสร็จแล้วก็เลี้ยวไปที่ริมคลองอีกด้านที่มีกอไผ่กอใหญ่ นายเชิดก็ส่องไฟฉายไปตามที่นายเทาเอามือชี้ไปที่น้ำ อะไรของมึงวะไอ้เทา กูไม่เห็นมีอะไรเลย นอกจากสวะนอกจากผักตบชวา ใต้เนี่ยมีศพถูกถ่วงน้ำอยู่ ถูกฆ่ามาสี่วันแล้ว นายเกลิกก็บอกว่า มึงพูดบ้าอะไรไอ้เทา แล้วนายเกลิกก็ตบหัวด้านหลังนายเทาอีกที จนมือสั่นด้วยความเจ็บแต่นายเทาก็ยังยืนเฉย อ่ะมึงตบให้พอใจเลยไอ้ห่า ถ้ามือมึงบวมมึงอย่ามากราบขอขมากูนะโว้ย กลับเถอะอย่ามาคุยกับไอ้มนุษย์หินไอ้คนบ้านี่ให้มันเสียเวลาเลย พวกมึงอย่าพึ่งไป พวกมึงต้องช่วยเอาศพขึ้นในวันพรุ่งนี้ พวกมึงต้องช่วยกู ศพพ่อมึงหรือไง เออใช่ มึงนี่มันตลกมากนะไอ้เทา พูดมั่วไปหมด ป่านนี้แม่กูคงจะห่วงกูจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ กูตายแล้ว พ่อนางพกากับพี่ชายมันที่หนองนกไข่มาดักฆ่ากู มันจับได้ว่ากูปีนขึ้นหาพกา พ่อมันก็เลยให้ลูกชายช่วยกันฆ่ากู มันแทงกูที่คอ แทงกูตรงลิ้นปี่ เสร็จแล้วมันก็มัดตัวกูเอาหินถ่วงไว้ แต่ศพกูไม่ได้จมลึกแล้วละ ผักตบมันบังอยู่ พวกมึงได้กลิ่นเหม็นหรือเปล่า ทั้งคู่ก็มองหน้ากัน เสร็จแล้วกลิ่นเหม็นก็พลันโชยเข้าจมูก นายเชิดก็ส่องไฟฉายไปที่ร่างของนายเทา ก็เห็นมีเลือดท่วมตัวแล้วก็กลายเป็นซีดขาวลิ้นจุกปาก เฮ้ยไอ้เกลิกผีหลอก ทั้งสองคนตั้งสติได้ก็วิ่งโกยอ้าว นายเชิดกับนายเกลิกวิ่งหนีมาด้วยความกลัวเนื้อตัวสั่น กำนันกับเมียได้ยินเสียงนายเกลิกเรียกให้เปิดประตูเสียงดังอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน พร้อมกับเสียงนายเชิดที่บอกว่าเปิดประตูและช่วยด้วยกำนัน กำนันก็คิดว่าสองคนคงจะมีเรื่องกับใครมาก็รีบหยิบปืนแล้วก็เปิดประตู แล้วนายเกลิกก็รีบเข้าไปกอดกำนันไว้แน่นนายเชิดก็เข้าไปกอดกำนันด้วย มึงปล่อยกูก่อนมีเรื่องอะไรมึงเล่าให้กูฟังก่อนสิว่าใครตามฆ่ามึง เมื่อสอบถามกันจนรู้เรื่องกำนันก็ให้นายเชิดนอนค้างกับนายเกลิก ซึ่งเวลานั้นมือขวาของนายเกลิกก็ปวดบวม ทั้งคู่นอนจับไข้ผมร่วงเป็นหย่อมๆกำนันก็พูดว่า นี่พวกมึงถึงกับจับไข้หัวโกรนเลยเหรอ กำนันไม่รอช้ารีบนำเรื่องไปบอกผู้ใหญ่ และไปที่หมู่บ้านของพกาไปบอกกำนันผู้ใหญ่บ้านหมู่นั้น ก็ได้ทราบว่านายเทานั้นหายไปจากบ้านจริงๆและไปรับแม่นายเทาไปแจ้งความคนหาย จากนั้นก็พากันมางมหาศพชาวบ้านที่รู้ข่าวก็มามุงกันเต็มก็พบศพจริงๆแม่นายเทาเห็นศพก็จำเสื้อผ้าของลูกได้ ส่วนพ่อของพกาก็ถูกจับไปเค้นสอบสวน รับสารภาพแล้วก็ไปตามจับลูกชายอีกคนที่ร่วมกันฆ่านายเทา พกาก็เสียใจมาก แม่ของนายเทาก็เผาศพลูกอย่างเรียบง่าย พ่อกับพี่ชายของพกาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต แต่รับสารภาพก็เหลือคนละสี่สิบปี แต่ว่าได้อภัยบ้างก็คงจะติดไม่ถึง เพราะความที่อยากจะได้เขยรวยก็เลยฆ่าคนโดยไม่กลัวบาปกลัวกรรม แต่กรรมก็ไม่เคยละเว้นผู้ที่กระทำว่าจะต้องชดใช้กรรมอย่างแน่นอน นายเกลิกกับนายเชิดก็พากันบวชคนละหนึ่งพรรษา อุทิศส่วนกุศลให้นายเฒ่าให้ไปสู่สุคติ หลังจากสึกมาแล้วก็เลิกทำตัวเป็นนักเลง นายเกลิกก็นึกสงสารพกาจึงไปสู่ขอพกา พกาก็ตกลงเพราะว่าขาดเสาหลักของครอบครัว ส่วนนายเชิดเพื่อนรักก็ไม่กล้าเดินผ่านทางนั้นอีก ต้องเดินลัดเลาะไปอีกทางถึงจะไกลก็ยอม นานๆก็จะมาค้างกับนายเกลิกที่บ้านของพกา นายเกลิกก็ยังมีน้ำใจให้พกาเอาข้าวสารเอาของกินไปให้แม่ของนายเฒ่าไม่ให้ขาด ถึงจะนานแค่ไหนนายเกลิกก็ไม่เคยลืม ว่าครั้งหนึ่งนักเลงที่ว่าแน่อย่างตัวต้องกลัวผี ถึงจะเคยตบหัวผี แต่ว่าตัวก็ต้องขอขมาผีนายเฒ่ามือถึงได้หายบวมครับ ถ้าหากชอบผลงานของเราฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับ